สวัสดีครับ นะฮะ ไปงานเปิดตัว Byd Seal เมื่อวานนะฮะ เนี่ยฝาท้ายไฟฟ้าอ่าใส่ถุงก๊อฟได้เขาโชว์อยู่ ก็ใหญ่ดีนะนะครับใหญ่ดี ปุ่มปิดท้ายก็มีทั้งปุ่มปิดแล้วก็ปุ่มปิดแล้วล็อกด้วยเนี่ยอันนี้คุกกี้เราไม่มีเนี่ยมันน่าเสียใจจริงๆนะครับนี่ไฟ เดลง daylight จัดเต็มนะฮะแรง นะครับสามรุ่นสองร้อยกว่าม้าสามร้อยกว่าม้ารุ่นท็อปห้าร้อยกว่าม้าโอ้โห นี่ภายในนะครับ จอหมุนได้นะครับตามสไตล์ Byd อยู่แล้วครับมีตั้งแต่ Dolphin Atto นี่ นะฮะ เกียร์อยู่ตรงนี้นะครับนี่จอหมุนนะฮะ จอหมุนได้จอใหญ่นะครับ ข้างในนั่งสบายดีนะครับนะฮะ ก็ โอบรัดกระชับ นะครับผู้ขับนะครับ ช่ององค์ช่องแอร์อยู่ตรงนี้นะครับ เวลานอนก็จะบังช่องแอร์เหมือนดอลฟินนิดหน่อยนะครับไฟสัมผัส นะครับแล้วก็นี่เลย Panoramic Sunroof ไม่มีม่านปิดนะ แต่เขาบอกว่ากระจกเขากันแสงได้ดีนะครับแต่ศูนย์ก็ จอก็จะมีที่บังแสงให้นะครับนี่ต้องให้ผบ.ลองนั่งดู นะครับ เป็นไงชอบไหมเธอดีไหมสุดยอดเลยอ๋อดูนะนะ เออก็ให้ลองนั่งดูก่อนนะครับแล้วก็ นี่ ข้างหลัง กว้างขวางนะครับโอ้ยเข่าเหลือๆนะครับเข่าเหลือๆนะฮะดู กว้างเลยข้างหลังเบาะเอนสบาย นะครับแล้วก็ให้ดูอีกทีว่า Panoramic Sunroof เขาอย่างใหญ่นะครับไฟ ambient light มีให้นะครับ อ่ะ เมื่อกี้ลองข้างหน้าแล้วมันลองข้างหลังมาสิเธอเป็นไงบ้างนั่งสบายไหมจ๊ะ ปิดใส่เข้าไปเลยนะ เป็นไงบ้างกว้างไหมชอบไหมอือหืออือหือ นะ ก็ดูนะครับ ก็เดี๋ยวนี้จีนก็ทำรถดีขึ้นเยอะนะ นะฮะ การประกงการประกอบยางก็ให้มาดีไม่ใช่หลิงหลงเหมือนดอลฟินนะ นะฮะอันนี้ราคานะครับเป็นไง ราคากันล้านสามล้านสี่ล้านหกนะครับ ล้านหกตัวขับสี่ห้าร้อยกว่าม้านะ ถือว่า จริงๆเลยแต่ถือว่าแรงม้าเยอะจริงๆนะครับนี่ก็ดูงานเขาทำดีนะครับสีดำสวย โอ้สีดำนี่ผมว่ามันดำมันดูดีฟดีมันดำมันดำดีนี่นะไฟ ambient ตรงเท้าก็มีให้นะครับสองเท้า นะฮะ และจะถึงไฮไลท์แล้วครับข้างหน้านี่โอ้เก็บงานดีนะครับไม่ไปเปื่อยเหมือนดอลฟินเหมือนอะไรนี้นะ อ่าเก็บมีช่องเก็บของให้อะไรให้นี่ทีเด็ดเลยนะครับ Byd bkk นะครับ มีฟรีเบียร์ เบียร์จ้างนะครับ ก็จะวนอยู่แถวๆนี้แหละนะฮะนี่ วนอยู่แถวๆนี้แหละเนี่ยอ่าเป็นไง สรุปว่านะครับ ไปดูรถซิลมาวันเปิดตัวสรุปว่า เมาดิเหลือเหรอ